สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาทำ หนังไก่ทอดกันนะคะ วิธีทำแสนง่ายเลยไปดูวิธีทำกันค่ะ ค่ะหนังไก่นะคะ หนังไก่แล้วก็เนี่ยค่ะ ต้มให้สุกนะคะ ค่ะก็หนังไก่ที่เราต้มกันแล้วนะคะ เราก็มาเลาะเอามันออกด้วยนะคะ เวลาทอดจะได้ไม่กระเด็นนะคะ แล้วก็จะเก็บได้นานแล้วก็หั่นทำชิ้นนะคะ อยากได้ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ทำชิ้นเลย เสร็จปุ๊บก็จะหมักด้วย ซีอิ๊วขาวนะคะ นิดหน่อย พอให้เขามีรสชาติ แล้วก็จะใส่พริกไทยนะคะ ค่ะ ก็ใส่พริกไทยลงไปนะคะ ก็คลุก ให้เข้ากัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาโรยด้วยแป้งสาลีนะคะ ดูแป้งทอดกรอบแป้ง โกกินะคะ ได้หมดค่ะ เดี๋ยวเรามาคลุกแป้งแล้วก็ทอดกันนะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาโรยแป้งกันนะคะ ก็ เอาใส่กระชอนเนี่ยแหละ โรย เขาจะได้ไม่เป็นเม็ดเป็นก้อน ถ้าใช้แป้งญี่ปุ่นก็ใช้ ตาทานตะวันก็ได้ค่ะ ที่เป็นถุงสีส้มๆอะค่ะ อันนั้นซุปเปอร์ไหนก็มีขาย ก็คลุกไม่ต้องเยอะ บางๆ แต่ว่าให้ทั่ว ให้ทั่วนะ ข้างอะไรอะ ข้างหลัง ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย ให้โดนแป้งให้ทั่วหน่อย โอเค ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดกันนะ เห็นไหมคะ เวลาทอด เพราะว่าเราเอามันออกแล้วนะคะ เห็นไหม เขาไม่มีกระเด็นเลยนะคะ เขาก็ลอยไปเฉยๆของเขาแบบนี้ค่ะ ลอยรอสุกเฉยๆ ไม่มีน้ำมันกระเด็นนะ เห็นเปล่า เนี่ยค่ะ เดี๋ยวทอดต่อไปอีกนิดนึง ค่ะ ก็เอาสีประมาณนี้แหละค่ะ เริ่มเนี่ยค่ะ ใช้ได้แล้วเนี่ยค่ะ นะ เพราะบางอันเราทอดก่อนสีเขาก็ จะเป็นสีน้ำตาลใช้ได้แล้ว เนี่ยค่ะ เรียบร้อย ได้แล้วค่ะ หนังไก่กรอบๆนะคะ เดี๋ยวจะมาพักไว้ให้เย็นแล้วก็โรยเกลือแล้วก็จัดน้ำจิ้มเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะ ก็จะมาโรยเกลือนะคะ ให้เขามีรสชาตินิดหน่อย ก็พอดีมีพริกเผ็ดๆด้วย พริกป่นนะคะ จะโรยก็ได้หรือไม่โรยก็ได้นะคะ แต่ว่าโรยไปสักนิดนึง แล้วก็น้ำจิ้มไก่นะคะ เวลาจะเทก็เขย่าขวดสักนิดนึง น้ำจิ้มไก่เสิร์ฟคู่กัน